เรื่องเตียงมือสอง เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณเบลครับ เกิดขึ้นเมื่อสมัยคุณเบลเรียนอยู่ชั้นป.5 โดยคุณเบลเล่าว่า ช่วงนั้นพ่อแม่ผมทำงานที่จังหวัดพะเยา เป็นผู้จัดการร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่นั่น พ่อแม่ผมตัดสินใจไปเช่าบ้านอยู่แถวหน้าวัด ชื่อดังของจังหวัด สมัยนั้นยังไม่ค่อยเจริญมากนัก ไม่มีตึกสูงใหญ่ บ้านที่เช่าอยู่จะเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ รอบๆนั้นจะมีบ้านแบบเดียวกันอีกรวมเป็น5หลัง บ้านพ่อแม่ผมเป็นหลังในสุด จึงโดนสี่หลังนั้นบดบังแสงแดดและทัศนียภาพหมด ชั้นบนที่เป็นไม้ค่อนข้างมืดมีกลิ่นอับๆ กลิ่นไม้เก่าๆ ค่อนข้างหลอนเลยทีเดียวครับ จำได้ว่าวันแรกที่เข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย พวกเราเลยไปหาซื้อของใช้กันในเมือง พ่อผมก็ไปสะดุดตาเข้ากับเตียงหลังหนึ่ง เป็นเตียงไม้มือสองสภาพดี ดูสวยเชียว แต่ผมกับแม่กลับรู้สึกแปลกๆ ไม่รู้ว่าทำไม ประเด็นคือมันขายราคาถูกมาก แม่เลยไม่ขัดใจพ่อ วันนั้นเองช่วงเย็นทางร้านก็ขนเตียงมาส่งที่บ้าน ตอนที่รถมาส่งเตียง พนักงานก็ขนเตียงขึ้นมาที่ชั้นสอง แม่ก็ถามพนักงานว่า เจ๊มาด้วยหรอ เจ๊เจ้าของร้านเตียง พนักงานก็ทำหน้างงๆ แล้วก็รีบขนของ ไม่พูดไม่จารีบวาง แล้วก็รีบไป นับตั้งแต่เตียงหลังนี้มาอยู่ที่บ้าน ผมมีความรู้สึกแปลกไป มันรู้สึกเย็นเยือกและอึดอัดกว่าเดิม ชั้นสองทั้งชั้น จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆโล่งๆ เลยพ่อผมจัดการเอาเตียงไว้ติดผนัง ส่วนผมปูฟูกนอนพื้นกับน้องชายอยู่ข้างๆเตียงเลย คืนนั้นเราลงมากินข้าวกันข้างล่าง ระหว่างกินข้าวก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรขูดกับแผ่นไม้ ดังคลืดคลาดคลืดคลาด ผมเลยมองขึ้นไปข้างบน พ่อก็ไม่ได้พูดอะไร แต่แม่ส่งสายตามาทางผมเหมือนเรารู้กัน เสียงนั้นดังอยู่สักพักก็หายไป พอกินข้าวเสร็จก็ขึ้นข้างบนกัน เปิดทีวีดูหนัง ผมนั่งข้างล่างเอาหลังพิงเตียง เพราะทีวีอยู่ปลายเตียง พ่อแม่และน้องชายอยู่บนเตียง ดูไปสักพักแม่ก็ลงจากเตียงมานั่งกับผม และบอกผมว่ารู้สึกอึดอัดสักพักได้ยินเสียงคลืดคลาดอีกแล้ว พ่อเลยปิดเสียงทีวีเพื่อจะฟังเสียงชัดๆ แต่มันก็เงียบไป พอเริ่มดูหนังอีก เสียงนั้นก็มาอีก ผมกับแม่เลยตั้งใจหาแหล่งที่มา พอรู้สึกได้ว่าเสียงมันอยู่ใกล้มาก แต่ก็หาไม่เจอ จนเราดูหนังจบก็ปิดไฟนอนกัน คืนนั้นน้องชายผมนอนกับพ่อบนเตียง ส่วนแม่นอนกับผม ผมนอนฝั่งติดเตียง ฟูกอยู่ห่างจากเตียงไม่เกิน1 เมตรครับ ทุกอย่างเงียบกริบ ไฟจากข้างนอกส่องมาสลัวๆ ผมเคลิ้มๆจะหลับ อยู่ๆเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดก็ดังขึ้นอีก ขนมันเริ่มลุกตอนนี้ล่ะครับ เสียงมันดังใกล้มากๆ ผมเลยหันไปหาแม่จะกอดแม่ ก็เห็นว่าแม่ผมยังไม่หลับเหมือนกัน เลยกระซิบกับแม่ ได้ยินไหมแม่ เสียงนี้อีกแล้ว แม่ผมทำคิ้วย่นและบอกว่า อย่าทักสิลูกมันไม่ดี ผมเลยข่มตานอน พอมันเคลิ้มกำลังจะหลับ ผมก็พลิกตัวไปทางเตียงโดยอัตโนมัติ เพราะผมถนัดตะแคงฝั่งนี้ จังหวะที่เปลี่ยนท่านอนชัดเจนมากครับ เห็นเป็นตัวคนเลย เป็นผู้หญิงแก่นอนอยู่ใต้เตียง ใช้เล็บมือขูดเตียงอยู่ ตอนนั้นทำไมผมถึงขยับตัวไม่ได้ก็ไม่รู้ ช็อกและสั่นมากๆ อธิษฐานในใจว่ามึงอย่าหันมานะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นผลครับ มันหยุดเอาเล็บตะกุยเตียง แล้วมันหันมาทางผมแทน ผมอยากจะตะโกนมาก แต่เหมือนผมทำอะไรไม่ได้เลย และมันเริ่มขยับมาหาผมครับ นึกภาพมันนอนหงายแล้วใช้ไหล่กับหลังในการเคลื่อนตัวออกมาจากใต้เตียง ตอนนั้นผมกลัวมาก ท่องอะไรในใจไม่ออกเลย พอมันใกล้ผมสุดๆเท่านั้นล่ะ อยู่ๆผมก็ร้องออกมาสุดเสียงเลยครับ จนแม่กับพ่อผมตื่น ผมร้องไห้แบบจะเป็นจะตายเลยครับ ผมเล่าให้แม่ฟังแม่กอดผมใหญ่ ส่วนพ่อกลับบอก ผมไร้สาระดูหนังมากไป สักพักก็นอนกันต่อ โดยผมเปลี่ยนที่นอนกับแม่ คือน่ากลัวมากจริงๆครับ ผมนอนหลับไปสักพัก คราวนี้เป็นแม่ผมเองที่ร้องกรี๊ดขึ้นมาครับ ตื่นกันของจริงทั้งบ้านเลยครับ แม่ไม่พูดอะไรรีบอุ้มน้องออกจากเตียง แล้วบอกให้ลงไปนอนชั้นล่างกัน ผมก็ตามลงไปครับ ส่วนพ่อจะนอนข้างบนต่อ และหาว่าผมกับแม่คิดมากไปเอง พอลงมาข้างล่าง แม่เล่าว่า ตอนที่แม่นอนหันไปทางเตียง พอตามันเริ่มชินกับความมืด ก็เริ่มจะเห็นลางๆ แม่เห็นผู้หญิงผมกระเซิงนั่งคล่อมน้องอยู่ ทำท่าเหมือนเอามือขลุดตัวน้องอยู่ ทีนี้แม่เลยลองเปิดเสื้อน้องดู ก็เห็นเป็นรอยแดงๆที่ท้องจริงๆด้วย ผมกับแม่ได้แต่อึ้งครับ ผมน้องและแม่นอนกันชั้นล่างถึงประมาณตีสี่ก็ต้องตื่นครับพ่อตะโกนดังลั่นเลยร้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วยผมกับแม่รีบขึ้นไปข้างบนเห็นพ่อเอามือบีบคอตัวเองแม่ไม่รู้จะทำยังไงเลยถอดสร้อยพระคล้องคอให้พ่อ แล้วพ่อก็สงบลงพวกเรารีบวิ่งลงมาชั้นล่างไม่ต้องมีคำพูดใดๆครับพอพ่อเริ่มหายหอบพ่อก็เล่าให้ฟังว่า นอนอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีคนมานอนข้างๆ ทีแรกพ่อนึกว่าเป็นแม่เลยหันมากอดถามแม่ว่าลูกๆนอนข้างล่างหรอแต่พอกอดก็ได้กลิ่นเหม็นพอพ่อลืมตาเท่านั้นแหละ เห็นเป็นผู้หญิงแห้งๆเบ้าตาลึกๆพ่อตกใจเลยร้องออกมามารู้ตัวอีกทีก็ตอนแม่ขึ้นมานี่แหละ คืนนั้นพวกเราไม่ได้นอนต่อเลยยกเว้นน้องชายผมที่ยังเล็ก เรารอจนถึงเช้าก็รีบโทรไปร้านขายเตียงให้มารับเตียงคืนทันที พอประมาณ 8 โมงเช้าพนักงานกลุ่มเดิมก็มาที่บ้านทำหน้าแบบแหยงๆแล้วพูดว่าเจอกันแล้วใช่ไหมแม่ผมเลยถามความจริงทีแรกเขาก็ไม่ยอมบอกจนแม่ผมจะเอาเรื่องให้ได้แถมควักเงินให้อีกคนละ100คาดคั้นให้บอกมา พนักงานเลยขึ้นไปชั้น2พลิกเตียงให้ดูเท่านั้นแหละชัดเจนเลย รอยแป้งสีขาวๆกลางๆเป็นรูปยันที่ใต้เตียงแถมมีคราบน้ำสีเหลืองๆแห้งๆติดอีกนี่มันฝาโลงศพชัดๆพนักงานบอกว่าจริงๆอยากจะบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่กลัวเจ๊เจ้าของร้านด่าเอาที่จริงแล้วเตียงนี้เป็นเตียงประกอบเองที่เจ๊ไปซื้อไม้ที่วัดมาเพราะมันถูกกว่ามาก วันนั้นแม่ตรงไปหาอีเจ๊นั่นทันทีไม่ต้องเล่าต่อนะครับว่าอะไรเกิดต่อจากนี้